สวัสดีค่ะแบมแบมคอนนี่กลับมาแล้วค่ะ เย้ comeback แล้วนะคะกับการทำ YouTube นะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปแต่งหน้าแบบเมาท์มอยนะคะ ก็ ที่หายไปไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน คือ เอ่อจากการทำงานนะคะ ออมจากการทำงานนะคะ คืองานหนักมาก เพราะว่าช่วงนี้ ปรับระบบใหม่ด้วยนะ ระบบกลุ่มใหม่ เออบีบค่อนข้างยาก ก็ปรับระบบกลุ่มใหม่ เพิ่มกิจกรรมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เลยต้องยุ่งกับการแบบ จัดกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็ไม่ใช่เด็กๆที่ไหนหรอก เด็กๆในกลุ่มเราเนี่ยแหละ นะคะ ก็ ถ้าหายไปก็อย่าเพิ่ง ว่ากัน อย่าเพิ่งแบบรีบ unfollow ไปนะคะ เพราะว่า เรา จะกลับมาอย่างแน่นอน นะคะทุกคน รอหน่อยนะแป๊บนึงนะทุกคน มาแล้ว มาแล้วนะคะ มาแล้ว วันนี้เราก็ถ่ายทั้งหมดสองคลิปรวดเลยนะคะสองคลิปรวด เพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานมาก นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ แต่งหน้าเสร็จใช่ปะก็ไปถ่ายคลิปหนึ่งแล้วก็ไลฟ์สดเลยนะคะ ใช่ เรายุ่ง ที่หายไปเพราะว่าเรายุ่งกับการไลฟ์สดด้วยแหละ อืม เพราะว่า เราอยากให้คนดูแบบ รู้จักเราคนที่เป็นชาวคนนี้มากขึ้นใช่ปะ แต่ก็ยังไม่เป็นผลนะคะ ยังไม่เป็นผลเท่าสักเท่าไหร่ เรากำลังพยายามกันอยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนรู้นะว่าคอนนี่ไม่ได้มีช่องทางเดียวนะ ยังมีอจอแล้วก็ TikTok อีกนะคะ ซึ่งคลิปนี้เราจะลงในแอปแดงนะคะ อ่ะ มาแหละ มาแหละ ดีขึ้น อืม เมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้วนะ ก็ อย่าเพิ่ง unfollow ไปนะคะ ถ้าเรา หายไปนาน ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เรา ชาวคอนนี่ด้วยนะ <sighs> เราลืมเราลืมอะไรบางอย่างนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ แน่นอนว่าการการทำคลิปของเรามันต้องสวยเป๊ะปังนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้ากด stop หลายอย่าง หลายครั้งไม่ใช่หลายอย่าง โอเค ก็ถ้าใครคิดถึงนะคะเราก็จะกลับมาให้ให้บ่อยขึ้นแล้วกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตามนะคะ แต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจเรานิดนึงว่าแบบ เราลงหลายช่องทางแล้วแบบมันก็เหนื่อยอะทุกคนมันสับสนไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ อาจจะต้อง รอนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น TikTok อจ หรือว่า YouTube เองนะคะ แล้วก็ ระบบไหลหลัง <laughs> ระบบหลังบ้าน พูดผิดพูดผิด ระบบหลังบ้านอีก แล้วก็เดี๋ยวจะต้อง มี ซีรีส์อีก ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิด คอนนี่เรากำลังจะมีซีรีส์ค่ะทุกคน ซึ่งอยากจะบอกว่าซีรีส์นี้นะคะ ตั้งใจทำมากทุกคนแต่บทยังไม่เสร็จนะ <laughs> บทยังไม่เสร็จคือแบบแก้แล้วแก้อีก แก้แล้วแก้อีก แก้รอบที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วหยอกๆนะคะ เราเริ่มขึ้นบทวันวันที่ยี่สิบสามปีที่แล้วประมาณเดือนตุลาใช่ปะ นั่นแหละ อืม ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ามันต้องอยู่ในกระบวนการการแก้ไขนะคะทุกคน ยินถ้าทุกคนอยากให้ออกไวๆก็ support คอนนี่กันหน่อยได้ไหมคะ นะคะ นี่ก็เป็นการพูดไปเรื่อยนะคะ ก็อย่าลืม support คอนนี่กันเยอะๆนะคะ จะได้ ออกคอนนี่จะได้ออกซีรีส์ไวๆนะคะ ทุกคนจะได้ดูไวๆนะคะ ถามว่าซีรีส์แนวนี้เรื่อง เอ้ยแนวนี้ว่าซานเรื่องนี้ เป็นซีรีส์แนวไหน จะบอกว่ามาเป็นแนวรักโรแมนติก แต่ไม่ใช่รักโรแมนติกแต่ รักโรแมนติกธรรมดา เพราะว่ามันเป็นรักโรแมนติกแบบ มีทั้งคู่ชายหญิงและหญิงหญิงทุกคน มันสนุกตรงนี้ มันสนุกตรงนี้ เอาแล้ว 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 คือมันมันสนุกตรงนี้เลย อยากให้ทุกคนติดตามมาก แล้วคือซีรีส์เรื่องนี้ดูอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องเตรียมเช็ดชู่ไว้ซับน้ำตาด้วย เออ คนเขียนบทเองอ่ะ คือแบบแต่งบทไปยังร้องไห้ไปเลยทุกคน แต่เราจะยังไม่บอกนะคะ ยังไม่บอกชื่อเรื่องนะ ยังไม่บอกชื่อเรื่อง อืม แต่ว่าเราจะใบ้แค่ว่า มีน้ำตาแน่นอนนะทุกคน อยากจะบอกว่า ตัวนางเอกเองก็น่าสงสารมาก ตัว ตัวนางรองก็น่าสงสารมากเช่นกันนะคะ แล้วตัวยิ่งตัว น้องสาวนางเอกนะทุกคน อื้อหือ ไม่ต้องพูดถึง น่าสงสารมากนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องถ้าใครอยากดูก็ ต้องติดตามแล้วนะคะ ต้องติดตามแล้วนะ ต้องติดตามแล้ว เออ และแน่นอนที่เราหายไปเพราะว่า หนึ่งก็เป็นโปรเจกต์ซีรีส์ด้วยนะคะ เพราะว่า เราก็ต้องทำบทใช่ปะ แล้วเราคือแบบว่าเราทำซีรีส์อะ เราก็ไม่ได้แค่ทำบทอย่างเดียวไง เราต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นเยอะมากๆเลยทุกคน นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและไม่ไม่หายไปจากคอนนี่ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าตอนนี้ไม่ว่าไม่ว่าช่องทางไหนในตอนนี้เราก็ ไม่ค่อยได้ลง <laughs> ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ แต่เราจะกลับ จะพยายามกลับมาลงนะคะ อ่ะเหลือไปหนึ่ง เหลือไปหนึ่งแมตช์นะคะ เราจะพยายามกลับมาลงคลิปเร็วเอลงคลิปเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนอย่าอย่าบูบี้นะคะ อย่าบูบี้เราคือเราแต่งหน้าไม่เก่งนะทุกคนบอกเลย จะมาบูบี้แบบ เฮ้ยกรีดตาเละอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะไม่เอาไม่เอา คือเราก็เป็นมือใหม่ในการกรีดตาไง เราก็เป็นมือใหม่อ่ะเฮ้ยแก จะให้เก่งเลยตั้งแต่เกิดมันก็ไม่ใช่ปะ <laughs> คลิปนี้ก็พูดไปเรื่อยนะคะ อย่าสงสัยว่า เราพูดอะไร คือ เราทำอยากทำคลิปแต่งหน้า เอยสอนแต่งหน้ามากเลยอะทุกคนแต่ว่าคือเราสอนไม่เป็นเว้ย ดูดิดูการแต่งหน้าของเราคือแบบ สอนไม่เป็นแน่นอน เดี๋ยว เดี๋ยวไว้เราฝึกนะเก่งๆเมื่อไหร่จะมา จะมาสอนนะทุกคน เพราะว่าเร็วๆนี้เราจะมีโบสถ์เรามีสอนแต่งหน้าฟรีนะคะ แล้วก็เข้าเข้าเรียนด้วย เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าเราจะแต่งหน้าเก่งจากคลาสนี้ไหมนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะ เอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคน พูดอะไรเนี่ย พูดผิดพูดถูก ทุกคนตอนนี้ผมเราคือเหมือนอะไรสักอย่าง แต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งบูบี้นะ เดี๋ยวมันจะสวยทีหลัง ทุกคนเชื่อเราสิ เชื่อเราเชื่อเรา เชื่อเราเถอะนะคนดี ร้องเพลงเป็นหนึ่งแบบซึ่งเป็นเพลงที่ คิดเอง โอ้เลอะโอ้ my god ไม่เป็นไร ไม่มีใครเห็น มันจะออกมาสวยทีหลังทุกคนเชื่อเรา เชื่อเราเชื่อเรา อืม ปึ้ง เดี๋ยวขอตัวไปทำผมก่อนนะทุกคน เดี๋ยวกลับมาไป บ๊ายบาย แล้วทุกคนเห็นไหมเราบอกแล้วว่ามันจะสวยที่หลังนะคะ ก็ขอบคุณนะที่ดูคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราชาวคนนี้ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว